สาธารณรัฐคอสตาริกาเป็นสะพานแผ่นดินที่ตั้งอยู่ระหว่างอเมริกาเหนือและใต้ ด้วยขนาดที่ใหญ่เกือบสองเท่าของเบลเยียม พื้นที่หนึ่งในสี่ของประเทศถูกกำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติและเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ป่าเขตร้อนอันเขียวขจีเป็นความฝันของนักปักษีวิทยา นกมากกว่า สี่ร้อย สายพันธุ์ถูกพบในอุทยานแห่งชาติคาราราที่เดียว พวกมันมีขนาดและสีที่หลากหลาย ตั้งแต่นกทูแคนขนาดใหญ่ที่เหมือนกับนกอาราคารีมีคอปก ไปจนถึงนกกระจอกปากส้ม บางตัวก็ขี้อาย บางตัวก็น่าตื่นตา แต่ทุกตัวล้วนแสวงหาความรัก นกที่มีสีสันที่สุดหลายตัวเป็นตัวผู้ มันใช้ขนที่มีสีสวยสดใสและขนหางอันประณีตทำให้ตัวเมียประทับใจ ถึงอย่างไรแค่ดูดียังไม่เพียงพอต่อมัน พวกมันถูกพบในพงไม้ที่เข้าถึงยากที่สุด อยู่ในหมู่เถาวัลย์อันยุ่งเหยิง ป่าทึบไม่น่าจะเป็นที่ที่มีบทเพลงและการเต้นรำ แต่เถาวัลย์และกิ่งไม้ที่อยู่ต่ำจำนวนมากกลับเป็นเวทีการแสดงที่ไม่ธรรมดา แสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านช่องจากร่มไม้ทำให้นกคู่ที่มีชีวิตชีวานั้นโดดเด่น ด้วยอาภรณ์ที่ดีที่สุด นกมานาคินหางยาวสองตัวก็เตรียมบรรเลง ไม่ว่ากัน หากคุณคิดว่านี่คือตัวผู้กับตัวเมียที่มาร้องเพลงเพื่อกระชับสายใยรัก แต่คุณคิดผิด นี่เป็นนกตัวผู้สองตัว และแรงจูงใจในการร้องเพลงนั้นไม่ใช่เพื่อให้รัก แต่ให้หลง นกมากคู่พวกนี้อยากดึงดูดตัวเมียให้มากที่สุดบนเวทีของมัน นกมานาคินหางยาวถูกพบทางตอนใต้ของเม็กซิโก และทั่วคอสตาริกา นกตัวผู้วัยเจริญพันธุ์มีมงกุฎแดงที่ตรึงตา มีแถบสีฟ้าพาดที่ส่วนหลัง และมีขนหางอันประณีตที่น่าทึ่งอีกหนึ่งคู่ ตัวเมียเป็นทุกสิ่งที่ตัวผู้ไม่เป็น มันไม่สวย เงียบ และลับๆล่อๆ มันเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี และตอนมันอยู่เฉยๆ แทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นเลย มันสร้างรังตรงง่ามกิ่งไม้ โดยใช้ไหมแมงมุมและเยื่อต้นไม้ ในถ้วยเล็กๆนี้ มันจะใช้วางไข่สองใบ แต่ก่อนอื่น มันจะต้องหาตัวผู้ที่มีอำนาจที่สุดในย่าน ซึ่งตัวนั้นจะถูกสังเกตได้ง่ายจากอาภรณ์อันประณีต ตอนยังเล็ก ทั้งสองเพศดูแทบเหมือนกันหมด ส่วนบนของหัวตัวผู้เป็นที่แรกที่ขนงอก และเป็นสิ่งแรกที่บอกว่ามันไม่ใช่ตัวเมีย จากนั้นหน้าของมันจะเป็นสีดำ และขนหางก็จะเริ่มยาว มันจะใช้เวลาอีกสามปีให้ขนส่วนใหญ่เป็นสีดำ และอีกหนึ่งปีให้ปีกเป็นสีฟ้า ตอนนี้มันก็พอดูได้แล้ว แต่สำหรับนกมานาคินมันต้องมีมากกว่าการดูดีเพื่อให้ตัวเมียประทับใจ มีนกมานาคินราวห้าสิบสายพันธุ์ที่อยู่ในป่าที่อเมริกากลางและใต้ พวกมันล้วนมีลักษณะหลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกคือตัวผู้ทุกตัวมีสีสันสดสวยและโดดเด่นอย่างมาก ส่วนตัวเมียจะกลับกัน พวกมันมีสีเขียวจืดชืด และนกมานาคินเพศเมียสายพันธุ์หนึ่งดูเหมือนอีกสายพันธุ์มาก แต่ตัวผู้นั้นไม่มีที่ติ แต่ละสายพันธุ์ต่างพัฒนาการเต้นเฉพาะตัวของมัน นกมานาคินคอปกส้มทำให้ตัวเมียประทับใจด้วยการกระโดดไปมาระหว่างต้นไม้อ่อนสองต้น และทำเสียงที่น่าพิศวง มันเกิดขึ้นเร็วมาก เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเห็นว่ามันทำอย่างไร แต่กล้องความเร็วสูงแสดงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ชัดเจน นกน้อยตัวนี้เหวี่ยงปีกไปข้างหลังอย่างแรง จนเมื่อชนกันก็เกิดเสียงกระทบ เสียงนั้นชัดเจนไปทั่วป่า ดึงดูดให้ตัวเมียมาดูการเต้นแนวโลดโผนของมัน นกมานาคินตัวอื่นๆก็เช่นกันที่ชอบเตรียมเวทีเต้นรำ นกมานาคินหางยาวตัวนี้อายุสิบปี และมันเพิ่งจะได้รับสืบทอดขั้นตอนนี้ อาจารย์คนใหม่ทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าป่าจะไม่สูงเกินกิ่งไม้และไปบดบังเวทีของมัน มันใช้เวลาอยู่นานกว่าจะได้เป็นอาจารย์ และมันมีมาตรฐานสูงมากด้วย มีประมาณหนึ่งในสิบของนกมานาคินตัวผู้ที่ขึ้นมาเป็นที่สุด นกส่วนใหญ่ต้องรับชะตาในการใช้ชีวิตในฐานะลูกศิษย์ แล้วนกมานาคินจะเป็นอาจารย์ได้อย่างไร สำหรับนกน้อยนี้การฝึกของมันเริ่มต้นเมื่อเก้าปีก่อน ซึ่งไม่ไกลนักจากที่ที่มันอยู่ตอนนี้ ตอนยังเป็นแค่ลูกนกมันดูเหมือนแม่มันมาก แต่มันก็มีความปรารถนาที่ไม่ย่นย่อในการร้องเพลงและเต้นรำ สัญชาตญาณนักแสดงของมันอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่ต้น แต่ไม่มีใครสอนหนทางสู่อาจารย์ให้มัน มันทั้งเต้นพลาดและร้องเพี้ยน พออายุได้สองปีมันก็ยังคงไม่มีเพื่อนมาก มันเป็นลูกเป็ดขี้เหร่หนักมาก ตัวผู้วัยเจริญพันธุ์พากันเมินมันแม้มันจะแสดงลีลาที่ดีที่สุด ทางเดียวที่มันจะเรียนรู้ได้ก็คือศึกษาจากอาจารย์และพวกลูกศิษย์ ตัวผู้สองตัวที่เข้าคู่กันสามารถส่งเสียงได้ไกลสองเท่าผ่านป่าทึบ และดึงดูดตัวเมียได้มากกว่าตัวผู้ที่ร้องอยู่ตัวเดียวมาก ต้องมีตัวเมียมาดูเท่านั้น พวกมันถึงจะเริ่มบรรเลง การขยับครั้งแรกก็เพื่อชักชวนให้ตัวเมียมาที่กิ่งไม้ แล้วงานจริงๆถึงจะเริ่มต้น มันกระโดดข้ามกันจนวงที่ใหญ่เริ่มเล็กลงเรื่อยๆซึ่งต้องใช้การประสานงานที่ดีและจังหวะที่ยอดเยี่ยม จากนั้นจึงเปลี่ยนมาเต้นจังหวะผีเสื้อทั้งสองกระโดดไปมาระหว่างกิ่งไม้บางครั้งบินโฉบไปกว่า ยี่สิบ เมตรก่อนจะย้อนกลับมา การเต้นอาจจะเต้นแล้วเต้นอีก กินเวลานานกว่า ยี่สิบ นาที แต่ตัวเมียก็ช่างเลือกเหลือเกิน และแม้หลังจากความพยายามทั้งหมดนี้แล้วก็ไม่อาจรับรองผลสำเร็จได้ แต่เมื่อเจ้าของไปแล้วเจ้ามานาคินน้อยของเราก็ได้โอกาสฝึก ทันใดนั้นตัวเมียก็มา แล้วอาจารย์ก็กลับมา การเต้นครั้งแรกของมานาคินน้อยของเรากินเวลาทั้งสิ้นห้าวินาที มันยังคงอีกนานกว่าที่ผู้ใหญ่จะสนใจมันจริงๆจังๆ สองปีต่อมาป่าเต็มไปด้วยเสียงบรรเลงเพลงรักของหมู่มวลวิหกมานาคินที่โน้ตทุกโน้ตไม่ผิดเพี้ยน นกน้อยของเราอาจมีขนแบบตัวโตเต็มวัยแต่เสียงของมันยังคงไม่แตก มันร้องผิดจังหวะเหลือเกิน เสียงร้องต่ำของมันสร้างความรำคาญและอาจารย์ที่อยู่เหนือมันก็จากไป อีกหนึ่งปีผ่านไปเจ้ามานาคินของเรายังคงทำให้อาจารย์ประทับใจไม่ได้นับประสาอะไรกับตัวเมีย สำหรับนกประเภทอื่นถือเป็นเรื่องง่ายการเกี้ยวพาสำหรับนกมาคอถือเป็นเรื่องพื้นๆเมื่อถึงวัยเจริญ ไม่ต้องรอ แต่การรอคอยคือสิ่งที่นกมานาคินน้อยของเราทำได้ดีที่สุด กว่าครึ่งทศวรรษที่มันเฝ้าดูและเรียนรู้เพื่อทำให้เพลงของมันสมบูรณ์ ทั้งหมดที่มันต้องการคือโอกาสที่จะแสดงตัวตน มันใช้เวลาเป็นวันๆนั่งที่ขอบเวทีเพื่อรอโอกาส นี่คือช่วงเวลาสำคัญของมัน ทั้งสามกำลังปรับเสียงและมันได้รับอนุญาตให้อยู่และร่วมร้อง ไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่อาจารย์จะอนุญาตให้นกตัวอื่นมาร่วมร้องประสานเสียงบางครั้งมีนกตัวผู้ที่อยู่ในอาณัติถึงสิบเอ็ดตัวคอยเป็นลูกคู่ หลังประทับใจเสียงของเด็กใหม่อาจารย์เลยลองให้เต้นท่าพื้นฐาน แม้บทเรียนจะจบเร็วเกินไป แต่หนุ่มน้อยของเราก็ขยับเข้ามาอีกก้าว ในการเป็นลูกศิษย์ อีกฤดูกาลผ่านพ้นไปและหนุ่มน้อยของเราเรียนรู้ได้เร็วมันอายุหกปีและเผาผลาญพลังงานจำนวนมากทุกวัน การขับร้องและการเต้นทำให้เกิดความหิว พิธีเกี้ยวพาอย่างอลังการนี้คงมีแค่ในป่าเขตร้อน ที่ซึ่งนอกจากมีแมลงอร่อยๆนับพันล้านตัวแล้วหมู่วิหกมานาคินยังถูกแวดล้อมไปด้วยผลไม้ การที่มีอาหารมากมายเช่นนี้หนุ่มน้อยของเราเลยสามารถอุทิศเวลาส่วนใหญ่ให้กับการแสดง ในที่สุดมันก็ได้ร่วมทีมกับอาจารย์ ความเป็นลูกศิษย์ได้เริ่มขึ้นแล้ว พวกมัน ร่วมกันเริ่มดึงดูดพวกตัวเมีย แต่ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมาก กล้องถ่ายภาพช้าแสดงให้เห็นกิจวัตรอันเข้มงวดที่ลูกศิษย์ต้องปฏิบัติตาม ถ้าอาจารย์หันซ้ายลูกศิษย์ตัวน้อยของเราก็ต้องหันซ้ายตาม ถ้าอาจารย์หันขวาก็ต้องหันตาม จังหวะเวลาสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการกระโดดข้ามกัน ตัวเมียอีกตัวมาถึงเพื่อดูตัวผู้คู่นี้ คู่นกมานาคินตัวผู้สามารถอยู่ด้วยกันโดยมีความสัมพันธ์ห่างๆได้ถึงสิบปีพวกมันจึงมีเวลาฝึกด้วยกันมาก ครั้งนี้การเต้นเป็นไปได้ด้วยดีมาก ลูกศิษย์เริ่มจะเคลิ้มเคลิ้ม การฉายภาพช้าซ้ำอีกครั้งแสดงให้เห็นสิ่งผิดปกติ มันคือลูกศิษย์ไม่ใช่อาจารย์ที่โค้งให้ตัวเมีย ความผิดพลาดนี้ถูกตัดสินลงโทษอย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นการเต้นอีกครั้งที่พังลงแต่ก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ สี่ปีผ่านไปและป่าแห่งนี้ก็กำลังเป็นเจ้าภาพฤดูผสมพันธุ์อีกครั้งขึ้นไปที่ร่มไม้สูงนกอาราคารีคอปกกำลังเริ่มสร้างรัง จะงอยปากที่ใหญ่ของมันทำให้ง่ายมากขึ้นในการขยายรูที่รังของมัน ตัวเมียก็รอรอบของมันอยู่ใกล้ๆเพราะมันช่วยกันสร้างรังและกกไข่ นี่ต่างจากพวกนกมานาคินมาก ข้างล่างลึกลงไปมีเรื่องน่าแปลกใจ อาจารย์ตัวเก่าไปแล้ว ในที่สุดนกมานาคินของเราก็ได้สืบทอดเวที ตอนนี้มันเป็นตัวผู้อันดับหนึ่งและจะได้สอนลูกศิษย์ของตนเอง พวกมันช่วยกันดึงดูดความสนใจจากตัวเมีย และเครื่องก็เริ่มร้อนแล้ว ตัวเมียเข้ามาทางซ้ายของเวทีและการแสดงก็เริ่มขึ้น ภาษากายของตัวเมียบ่งบอกว่ามันสนใจเอามากๆมันดูจะหลงไหลอาจารย์เข้าเต็มเป่าและกระโดดเข้าหาทันทีเป็นสัญญาณชัดเจนว่าครั้งนี้มันโชคดีแล้ว สำหรับฉากสุดท้ายนั้นลูกศิษย์จัดฉากออกไปข้างๆและอาจารย์ก็ปิดการแสดงด้วยการแสดงเดี่ยวด้วยการพุ่งอย่างรวดเร็วไปทั่วเวทีก่อนจะจบลงด้วยการโค้งให้กับตัวเมีย การใช้เวลาร่วมสิบปีจนมาถึงการเกี้ยวพาทำให้การผสมพันธุ์ของนกมานาคินเป็นเรื่องด้อยไปเลย แล้วเจ้าตัวเมียสีเขียวจืดนักซ่อนตัวก็ถูกทิ้งไว้ในรังโดยลำพัง ตัวผู้นั้นเป็นที่เตะตาเกินไปและอาจจะเปิดเผยรังลับของมันได้ พวกมันไม่ต้องทำอะไรกับตัวเมียแล้ว ตัวเมียจะกกไข่เป็นเวลาราวสามสัปดาห์จากนั้นก็จะใช้เวลาอีกสามสัปดาห์ในการเลี้ยงลูก ขณะเดียวกันอาจารย์กับศิษย์ก็ง่วนกับการสร้างความบันเทิงให้ตัวต่อไปที่อาจเป็นคู่ ความพยายามทั้งหมดที่ทุ่มเทเพื่อเรียนรู้ที่จะร้องและเต้นนั้นคุ้มค่า แม้จะมีลูกศิษย์เพียงตัวเดียวในสิบตัวที่เรียนจบจนกลายเป็นอาจารย์และได้ผสมพันธุ์ในที่สุดแต่การแสดงอันเลิศหรูพิสูจน์ได้ว่ามันมียีนที่ดีที่สุดในเขต และมันก็เหมาะจะเป็นพ่อของลูกๆ แต่ในที่สุดแม้นักเต้นที่ดีที่สุดก็ต้องอ่อนแรงลง และอาจารย์ ก็จะทิ้งเวที ไปหาลูกศิษย์ใหม่